ภาพที่เห็นนี้คือ ภาพที่อยู่ด้านหน้าของ Kyoto Station Building นะคะ ในความรู้สึกของตัวเราเอง Kyoto Station เป็นมากกว่าสถานีรถไฟฟ้า เพราะมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายในสถานีแห่งนี้นะคะ เป็นสถานีที่ใหญ่เป็นอันดับสองของญี่ปุ่น รองจากสถานีรถไฟฟ้านาโกย่าค่ะ สถานี Kyoto Station เปิดใช้ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ ออกแบบโดยสถาปนิกชาวญี่ปุ่นชื่อฮาร่าฮิโรชิ จุดเด่นของสถานีนี้ตั้งแต่ก้าวออกจากรถไฟฟ้า นอกจากผู้คนที่มากมายมหาศาลแล้วนะคะ ก็คือห้องโถงใหญ่ของชานชาลา ออกแบบโครงสร้างเป็นหลังคาเหล็กที่สูงมาก และพูดได้ว่าสวยมากทีเดียว และที่มีความพิเศษต่างจากสถานีรถไฟอื่น ๆ ที่ห้องโถงใหญ่ของสถานีรถไฟฟ้า Kyoto Station จะมีบันไดเลื่อนหลายระดับนะคะ ไม่มั่นใจว่ามีกี่อัน รู้แต่ว่าเมื่อก้าวขึ้นบันไดเลื่อนไปเรื่อยๆ สูงขึ้นไปจนถึงชั้นสูงสุดของอาคาร ซึ่งเราสามารถชมวิวของเมืองได้อย่างสบายๆ แถมยังได้ชมความงามของสถาปัตยกรรมภายในอาคารด้วยค่ะ Kyoto Station Building เรียกได้ว่าเป็น hub ของการขนส่งมวลชนของเกียวโตทีเดียว นอกจากจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งการรับฝากกระเป๋าซึ่งอยู่ชั้นล่างสุด การให้บริการด้านข่าวสาร ซึ่งอยู่ชั้นที่สอง เรียกได้ว่าเป็นศูนย์ข้อมูลที่ใหญ่มาก แต่ถ้าอยากได้ข้อมูลภาษาอังกฤษต้องไปติดต่อที่ชั้นเก้า นอกจากนี้นะคะยังมีร้านค้ามากมายให้เดินช้อปปิ้ง มีภัตตาคาร ร้านอาหารแล้วก็อื่นๆ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทาง หากใครอยากจะพักที่นี่ ก็มีโรงแรมในสถานีด้วย อยู่บนชั้น สิบห้า ค่ะ บนชั้นนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์ศิลปะ โรงละคร และอื่นๆ ให้ได้ชมด้วย สรรหามาเล่าในวันนี้ป้าอ้วนก็คงจะมีเรื่องที่ประทับใจมาเล่าให้ฟังเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณ